สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกันกับช่องน้ำหวานคนเล่นหวย V2 นะคะ พบกันกับน้ำหวานอีกเช่นเคยเนาะน้ำหวานก็มีสูตรดีๆ มีเทคนิคดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะ เป็นสูตรฟัน 2 ตัวนะคะ รูด 19 ประตูนะคะ ซึ่งน้ำหวานก็ได้นำไปใช้แล้วแหละ ก็ถือว่ามันใช้ผลได้ดีนะคะ ก็เลยนำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองไปใช้กันเนาะวันนี้นะคะจะเทสให้ดูนะคะย้อนหลังเนาะตั้งแต่รอบที่ 71 แล้วกันนะคะ ถึงรอบที่ 80 นะคะ มาดูกันนะคะว่ามันจะเข้ากี่รอบนะคะ แล้วก็หลุดกี่รอบนะคะ กับสูตรนี้เทคนิคนี้ที่น้ำหวานนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ วิธีการคิดนะก็ง่ายๆเลยนะคะ เราจะนำหลักหน่วยบนนะคะ บวกกันกับหลักหน่วยล่างนะ ได้เท่าไหร่นะคะ นับเพิ่มไป 1 ตัวนะคะ ไปรูด 19 ประตูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคิดกันเลยแล้วกันนะคะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่ 70 เนาะก็คือ 1 นะคะ บวกกันกับหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ 6 นะคะ1บวก6นะคะได้ 7 นะ ตัวที่จะไปรูด 19 ประตูนะคะ ในรอบที่ 71 เนาะก็คือ 7 นะคะแล้วก็ 8 นะคะ รอบที่ 71 นะคะ รอบแรกนะคะ มาสวยๆเลยนะคะ 8 เข้าล่างนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เขียวรอบแรกนะคะ ไปต่อนะคะในรอบที่ 72 นะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่ 71 นะคะก็คือ 1 นะคะ บวกกันกับหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ 8 นะ1บวก8นะคะ เท่ากับ 9 นะ ตัวที่จะไปรูด 19 ประตูนะคะ ในรอบที่ 72 นะคะก็คือ 9 นะคะ แล้วก็ 0 นะคะ รอบที่ 72 นะ 0 เข้านะคะ โอเค 0 เข้าบนนะคะ เข้ามาเขียวรอบที่ 2 แล้วนะจ๊ะ ไปต่อนะคะในรอบที่ 73 นะคะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่ 72 เนาะก็คือ 1 นะคะ บวกกันกับหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ 4 นะคะ1บวก4นะคะเท่ากับ 5 นะ ตัวที่จะไปรูด 19 ประตูนะคะก็คือ 5 นะคะ แล้วก็ 6 นะ รอบที่ 73 นะคะ โอเคค่ะ 6 เข้าบนนั่นเองนะคะ รอบที่ 73 เขียวมาแล้วนะจ๊ะ รอบที่ 3 นะคะ ไปต่อนะคะในรอบที่ 74 นะคะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่ 73 นะก็คือ 6 นะคะ บวกกันกับหลักหน่วยล่างนะก็คือ 9 นะคะ6บวก9นะคะก็เป็น 15 นะคะ เราจะเอาตัวสุดท้ายนะคะก็คือ 5 นะ ไปรูด 19 ประตูนะคะก็คือ 5 นะคะแล้วก็ 6 นะคะ รอบที่74นะคะโอเคค่ะ5เข้านะคะ5เข้าล่างนั่นเองนะคะ4รอบติดแล้วนะจ๊ะแต่ก็อย่าทักเลยนะคะถ้าทักนะคะเดี๋ยวหลุดนะไปต่อนะคะในรอบที่75นะคะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่74นะคะก็คือ2นะบวกกันกับหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ2นะคะ2บวก2นะคะก็เป็น4นะคะตัวที่จะไปรูด19ประตูนะคะในรอบที่75นะคะก็คือ4นะคะแล้วก็5นะคะ รอบที่75นะคะโอเคค่ะเจาะแตกเลยนะคะ4ก็เข้านะคะ5ก็เข้านะคะเข้าล่างด้วยนะจ๊ะรอบนี้นะคะ ไปต่อเลยนะคะในรอบที่76นะคะ หลักหน่วยนะคะของรอบที่75นะคะหลักหน่วยบนเนาะก็คือ0นะ บวกกันกับหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ5นะคะ0บวก5นะคะได้5นะ นับเพิ่มขึ้นไปอีก1ตัวนะคะก็จะได้5นะคะแล้วก็6นะคะ รอบที่76นะคะ โอ้โหหลุดไปนะคะรอบแรกนะไม่น่าทักเลยนะคะเมื่อกี้เสียดายมากเลยนะคะไม่เป็นไรนะจ๊ะเราจะไปคำนวณต่อนะคะในรอบที่77นะคะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่76นะคะก็คือ7นะคะบวกกันกับหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ7นะคะ7บวก7นะคะเป็น14นะคะเอาตัวสุดท้ายนะคะนับเพิ่มไป1ตัวนะก็จะเป็น4นะคะแล้วก็5นะคะ รอบที่77นะโอเคค่ะกลับมาเขียวแล้วนะคะ5เข้าบนนะคะ มาร์คสีเขียวไปต่อเลยนะจ๊ะในรอบที่78นะคะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่77นะคะก็คือ5นะ บวกกันกับหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ7นะคะ5บวก7นะคะเป็น12นะคะเราจะเอาตัวสุดท้ายนะนับเพิ่มไป1ตัวนะคะก็คือ2นะคะแล้วก็3นะคะ รอบที่78นะคะหลุดไปอีกแล้วนะไม่เป็นไรนะคะไปต่อนะคะรอบที่79นะคะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่78นะก็คือ9นะคะบวกกันกับหลักหน่วยล่างนะก็คือ0นะคะ9บวก0นะคะก็ได้9นะคะตัวที่จะไปรูด19ประตูนะคะในรอบที่79เนาะก็คือ9นะคะแล้วก็0นะคะ รอบที่79นะคะโอเคค่ะกลับมาเขียวแล้วนะคะ0เข้าบนนะ มาร์คสีเขียวนะไปต่อรอบสุดท้ายนะคะรอบที่80เนาะ หลักหน่วยบนนะคะของรอบที่79นะคะก็คือ6นะคะบวกกันกับหลักหน่วยล่างนะคะก็คือ5นะ6บวก5นะคะเป็น11นะคะ ตัวที่จะไปรูด19ประตูเนาะก็คือ1นะคะแล้วก็2นะคะ รอบที่80นะคะโอเคค่ะ1เข้าบนนะคะ กลับมาเขียวแล้วนะจ๊ะรอบที่2นะคะ ตั้งแต่รอบที่71เนาะถึงรอบที่80นะคะที่น้ำหวานเทสให้ดูนะคะหลุดแค่2รอบนะคะก็ถือว่าสูตรนี้เทคนิคนี้นะคะก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะคะเพื่อนๆสามารถนำไปทดลองคำนวณใช้ได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนาะสนใจนะคะอยากได้สูตรนะคะอยากได้เทคนิคเนาะก็ทักส่วนตัวมาหาน้ำหวานได้เลยนะคะหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะทักมาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะน้ำหวานก็ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะจะเป็นสูตรไหนเทคนิคไหนนะคะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำหวานด้วยนะคะไปแล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ